สาธุค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันดีในการขอพรนะคะ วันที่
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ฤกษ์ดีเหมาะแก่การไหว้ขอพระพิฆเนศ
หากว่าใครที่เห็นคลิปนี้ คุณอาจจะเป็นลูกหลานของพระพิฆเนศที่ท่านกำลังอยากให้พรนะคะ เป็นการไหว้บูชาสามารถทำได้เลยนะคะ ท่านจะช่วยประทานพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ให้สวดคาถาบูชาพระพิฆเนศจะกี่จบก็ได้ สาม จบ ห้า จบ เจ็ด จบ เก้า จบ หรือ หนึ่งร้อยแปด จบค่ะ แล้วให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจขอพรเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ของไหว้ท่านต้องมีหญ้าแพรก ใครที่อยากได้เรื่องการงานการเงินความสำเร็จเลยนะคะ ขนมลาดูโมทกะอันนี้ของโปรดท่านเลยนะคะ ทุกคนสามารถไหว้บูชาได้เลย และคนที่เห็นคลิปนี้ขอให้ประสบความสำเร็จพรที่ทุกคนขอขอให้เป็นจริงเร็ววันทันใจ สาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ และหากว่าใครที่อยากฝากไหว้พระพิฆเนศองค์ขอความสำเร็จเลย สามารถฝากรายชื่อรายบุคคลกับแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ สาธุค่ะ